สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่นเกมอันนี้ให้เพื่อนๆ ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า วันนี้ใครจะชนะแล้วก็ใครจะแพ้ เรามาแย่งธงกันเถอะ โอเค เริ่มกันดีไหม รอแป๊บเดียวนะครับ มาแล้ว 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 ไป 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 จะรอทำไมครับ จะรอทำไม จัดการ จัดการ เออ ทำอย่างนี้สิ ทำอย่างนี้ เอา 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 ตายไม่ทันตั้งตัว เอาละ เออ ทำอย่างนี้สิ เออ สักเท่าไหร่ สักเท่าไหร่เชียว เอ้ย เอ้ย คิดว่าเจ๋ง มันไม่เจ๋งเท่าไหร่นะ เราจะทำให้ได้นะ ตึ๊ด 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 เออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เราได้ไปแล้วใช่ป่ะ เราได้ไปแล้วใช่ป่ะ มาดิ เออเฮ้อ ถือว่าเจ๋งนะเนี่ย ถือว่าเจ๋ง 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 เออ จัดการ จัดการเลยเพื่อน จัดการเลยครับ ไม่ต้องกลัว เราอยู่ข้างหลังช่วย เราอยู่ข้างหลังช่วย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไป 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 เออ ไม่ทัน ไม่ทันได้ ไม่ทันได้ปล่อยไอ้ปืนใหญ่ของเราเลย ตายซะก่อน จัดการ มาอีกแล้ว เออ เดี๋ยวจะไม่ทันได้ปล่อย อ้าว อ้าว โอ้ย อย่างนี้ก็ เราจะชนะไหมเนี่ย แต่ใน 100 เนี่ย เราได้ไป 73 แล้วนะครับ เป็นไงล่ะ เราจะปล่อยไปก่อน เราจะไม่ทันได้ปล่อย จัดการซะเลย เอาอีก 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 มีไหน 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 มา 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 โอ้ย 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 เดา เข้ามาไกลแล้ว เอาโวยหน่อย โอ้ย สองคนนี่เหมือนกันจังเลย ทำไม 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 ทำไมไม่สู้กันเลย ทำไมไม่สู้กัน ไม่สู้กัน สักเท่าไหร่เชียว สักเท่าไหร่เชียว เออ สักเท่าไหร่เชียว เออ อะไรอะ มายืนคุยอะไรกันนะครับ ใครชนะครับ พวกเรา เฮ้ย ทำไมอะ ไม่ใช่พวกเราเลยอะ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ เอาใหม่ เราจะทำให้มันชนะไปเลย จัดการมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไปบุยๆ หน่อย ไปบุยๆ หน่อย ให้ได้ธงสักก่อนเลย ให้ได้ธงสักก่อน โอเค โอเค อย่างนี้แหละเพื่อน อย่างนี้แหละเพื่อน ที่เราต้องการอย่างนี้แหละ โอเค ครั้งนี้เราชนะแน่นอน เอา เอา เอาละ อะไรกันเนี่ย สู้กันแค่ครั้งเดียวก็ตาย แต่เรามีสิทธิ์ชนะนะครับ มีไหน มีไหน จะไปไหนเหรอครับ ไปไหนเหรอครับ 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 ถอย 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 ในเมื่อพวกเราไม่มีโอกาสชนะ เราถอยก่อน เราถอยก่อน เราถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับ สักเท่าไหร่ล่ะ ที่ไหน มันไปไหนล่ะ ฮะ มันไปไหนล่ะ มันไปไหนอะ ครั้งนี้เราชนะแน่นอน ดู ดู น่า เห็นไหม คนนั้นเราเจ๋งว่ะ เราให้หัวใจซะเลย เจ๋ง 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 เจ๋งมากๆ
ทุกคน
อ้าว จัดการ จะยืนอยู่ทำไม
เรามาเจอกับปืนที่ยิงตรงมากเลยครับ วันนี้มาเล่นเอาทองแต่ว่า
โอ้ย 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 เขาล่องหนได้นะ เขาล่องหนได้ เออ เราแพ้ เราตาย เราตาย เราเกิดใหม่ เราเกิดใหม่ได้ เราเกิดใหม่ได้นะ เราเกิดใหม่ได้นะ เราไม่มีวันแพ้หรอกเพื่อน ไปสิ ไปสิ มาล่องหนซะที่ไหน อึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ
เอามาครับทุกคน
มาล่องหนซะที่ไหน เดี๋ยว เดี๋ยว ต่อไป ไปต่อ
โอ้โห
เราจะได้รู้กัน เฮ้ย ทำไมอ่ะ เฮ้ย ยิงไปทำไมบนอากาศ
ไม่มี
มันไม่มีใคร
ไม่เห็นเครื่องบินเลย
ไป จะยืนอยู่ทำไม จะรออยู่ทำไมตรงนี้ ไป ไปข้างหน้า
ไปครับ ไปครับ
ไปครับ ไป โอ้โห แมงมุม แมงมุม เอา
เขาบอกว่าแมงมุมมันมีลักษณะเหมือนหางแหลมๆ และถ้ามันจิ้มแค่ครั้งเดียวนะ
ทำให้เราตายเลยอ่ะ
มา
ต่อไป
ใช่ครับ
ไป ไป ขี่มันเลย
โอ้โห
ไงล่ะ มีไหนหมด ฮะ มา มีในหมวด มีในหมวด มีในหมวด
มีในหมวดฮะ หมวดของเราอยู่ไหน
<laughs>
ไก่แพ้ขี้ไก่ อนุบาลขี้ไก่ ขี้ไก่ แพ้ แพ้ ขี้ไก่ใช่ไหม
รู้สึกว่า รู้สึกว่า
รู้สึกว่าเรา
รู้สึกว่า
น่าดูป้ายข้างเหนือของเขาสิ เขาเป็นชื่อแดงอะ เราก็ชนะไม่ได้นะสิ
เอา เอา เรามาโดนใส่เครื่องมือซะเลย เครื่องมือใครมาปล่อยไว้ ไม่รู้ รถของเราพังหมดเลยอะ จึ๊บจึ๊บ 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 จึ๊บ
ไปครับ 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 นี่แน่ น้องเอ็มรู้วิธีเล่นนะ เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้า แพ้ แพ้เลยเราครับทุกคน เราแพ้แล้ว โอ้โห โอ้โห เริ่มเปลี่ยน เต็ม 100 แล้ว พวกเราชนะ และเรากด ไปครับ ไปครับ มาเจอกับลิงนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวยิงตรงๆ นี่แหละ คิดว่าเขาเป็นจุดป้ายสีแดงข้างหน่อย มาเลยครับ ตัวอย่างนี้ ตุ้ม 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 กดปุ้ง เป็นไงล่ะ ตุ้ม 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 เกายังบาลังบาลู เกาอย่างนี้ก็เลยบาลู เกาอย่างนี้ก็เลยเด็ด เด็ด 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 เกาเรามานี่ไงนี่ลูก เกานี่นะนี่ ใช่ไหมครับทุกคน ผมจะเล่นให้มันถึงด่านที่ 10 เลย โอ้ เพื่อน จะไปสูง เป็นไงล่ะครับ ผมไม่ได้รางวัล แต่ว่าผมกำลัง ได้อยู่ มีระเบิดได้ไงเฮ้ยมีทรายมาแล้วเพื่อนสู้หน่อยสิ ไอลิงมาแล้วนี่นะปุงปุงปุงปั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 ง โอ้โห นี่แหละ อุ้ย โอ้โหแพ้เฉยเลยเรา ลังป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 ัง ฮ่านี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่ไงครับ ไปครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ไปเลยครับกับโอเคบ๊ายบาย โอ้ไปไผ่ ปู ปัง โอเคครับท่านผู้ชมลิงมาแล้วแล้วลิงกำลังแพ้ แล้วเราก็จะได้รางวัลที่หนึ่ง ที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งคือของพวกเรานะครับ ไม่ใช่ของคนอื่นนะครับ โอ้โหเราแพ้เฉยแน่นอน ไปเลยครับโอ้โหเพื่อน คนนั้นยังเหมือนเราอยู่เลย
โอเคพอมั่ง
ยังไม่พอหรอก ยังไม่ถึง15เลย ไปครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ อ่าฮะผมชนะอยู่นะครับ มงกุฎอยู่ที่หัวเราปุ้ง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 เขาคือ 1,108 เลยอ่ะ เราเป็น 8,101 8,101มันเป็น10เฮ้ย พยอตุ้ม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  ตุ้ม แพ้เฉย ตรงตรง ตรงตรงตรง สวัสดีครับ นี่ นี่แน่ เป็นไงล่ะ ชนะเฉยเลย ตายแล้วครับ มาครับ นี่มาแล้ว มา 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 ปุ้ง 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 ปิ้ว เติมเลือดก่อนนะครับ โอ้ย โอ้โห ทั้งยิงทั้งเติม โอ้โห แพ้ที ทั้งยิงทั้งเติม ขยะ เป็นไงล่ะครับ อันดับที่ 6 แล้วมีตัวอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง โอ้ จักรยานเหรอ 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 ตุ๊บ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  เป็นไงล่ะ หนุ่มนี่มันแพ้จัง ทำไมหนุ่มตัวนี้มันแพ้ง่ายจัง แพ้ง่ายกว่าเกมตัวเองอะ นี่แน่ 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 โอ้โห แพ้ แพ้ละครั้งนี้ อาฮา แพ้